เปิดปฏิบัติการทลายวิมานดินนะฮะอันนี้เป็นชื่อเขานะ
ค่ะ
ไปรวบ2ผัวเมียนะครับเจ้าของโรงแรมแต่ว่าผันตัวเองเป็นพ่อเล้าแม่เล้าฮะบังคับเด็กหญิงอายุไม่เกิน18 ปีค้ากามให้ลูกค้าคือขายบริการนั่นเองนะครับและปรากฏถามว่าเมียซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ห้ามผัวหน่อยเหรอปรากฏเมียก็รู้เห็นเป็นใจด้วยครับ ตำรวจเปิดปฏิบัติการทลายวิมานดินครับบุกจับนายธนัทหรือว่านายวิทย์อายุ58 ปีและนางสาวกรวรรณหรือว่าบูมอายุ37 ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่โรงแรมแห่งหนึ่งบางแคกรุงเทพนะครับหลังพบว่ามีการโพสต์ภาพหญิงสาวเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า18 ปีบางคนเป็นเด็กหญิงด้วยซ้ำเพื่อการค้าประเวณีขายบริการจึงได้ส่งสายลับแฝงตัวเพื่อล่อซื้อปรากฏพบของกลางเพียบครับทั้งยาคุมฉุกเฉินที่ตรวจครรภ์ถุงยางอนามัยสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายของเด็กสมุดบัญชีธนาคารย้อนไปครับ23 พฤษภาคม 68 สายลับได้ติดต่อกับเพจดังกล่าวแล้วได้พูดคุยกันผ่านไลน์ก็ส่งภาพของเด็กหญิงเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า18มาให้เลือกเนี่ยหลายคนตกลงราคาที่ 1,500 บาทเนี่ยเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมมีถามด้วยเท่าไหร่1,100อันนี้รอซื้อนะปรากฏ 1,500 เนี่ยที่ตกลงกันไว้เนี่ยต้องหักค่านายหน้า300แล้วก็แจ้งสถานที่นัดหมายครับคือซอยพุทธมณฑลสาย3ปรากฏพอถึงวันนัดหมายครับ สายลับได้พบกับ เยาวชนหญิงรายหนึ่งอายุแค่15 ปีเองคุณผู้ชมถูกส่งตัวมาขายบริการ และจากการพูดคุยกับเยาวชนคนนี้นะฮะปรากฏน้องบอกเลย มีอีกพี่อันนี้ที่เห็นนี่ล่อซื้อนะเป็นสายลับนะที่ถอดเสื้อเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
1,100
ปรากฏมีอีกพี่มีเด็กผู้หญิงอีกเพียบ
แต่จริงๆหนูอยากได้ 1,500
ที่รับงานแบบนี้อยู่ที่โรงแรมอีกแห่งหนึ่งซึ่งตัวน้องคนนี้เนี่ยที่เห็นที่คลิปเนี่ย ก็โดนหลอกมาฮะ ที่เห็นเนี่ยคือนั่งถามข้อมูลกัน
ค่ะ
แล้วน้องผู้หญิงเนี่ยก็โชว์แชทหลักฐานให้ดูเลยว่าถูกหลอกมาจริงๆอ่ะลองดูบางช่วงบางตอนครับ
เท่าไหร่นะที่เขาไปจ่ายให้พี่
ฮะ 1,100
1,100
1,100
1,100
อืมแต่จริงๆหนูอยากได้1,500แต่ที่จริงลุง
หืม
คนที่หาให้หนูว่าเขาหลอกหนูมาเนี่ย
หลอกว่า
รู้ยังเขาบอกว่าแค่มานั่งคุย
ใช่
ใช่เขาบอกหนูแค่มานั่งคุยเลย ไม่ได้มีอะไรเกินเลย
จริงเหรอ
จริงๆหนูให้อ่านแชทด้วยเอาไหม
นี่น้องเขาบอกหมดเลยฮะเขาหลอกหนูมานะเนี่ยเขาหลอกว่าแค่มานั่งคุย
อืม ค่ะ
ไม่มีอะไรเกินเลยหนูให้อ่านแชทเลย คือขอโทษนะถ้าน้องไม่ได้เจอสายตำรวจอะ
ค่ะ
แล้วไปเจอคนอื่นที่เป็นลูกค้าจริงๆเนี่ย
อืม
จะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ถูกไหมฮะอ้าวจากนั้นครับพอสายลับได้ข้อมูลครับก็เลยไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งไปเจอกับนายวิทย์กับบูมเจ้าของโรงแรมและเป็นสองผัวเมียสายลับก็ทำทีให้จัดหาหญิงสาวมาให้อีกฝ่ายก็แจ้งราคามามีค่าห้องค่าบริการค่าตัวเด็ก แล้วพีคกว่าเดิมฮะเด็กที่จัดหามารอบนี้เป็นเด็กหญิงอายุ14ฮะเด็กกว่าเดิมไปอีก ต่อมาสายลับก็เลยล่อซื้ออีก2ครั้งปรากฏเด็กที่มาก็อายุ14 15คุณผู้ชมฮะ มีหนึ่งในนั้นบอกว่าหนีออกจากบ้านมาเปิดห้องพักที่โรงแรมตั้งแต่อายุ14ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องนายวิทย์เลยคะยั้นคะยอบอกงั้นน้องรับงานเลยก็แล้วกันตอนแรกอ้างว่าเป็นงานชงเหล้าแต่พอลูกค้าพยายามล่วงละเมิดแล้วเธอปฏิเสธกลับถูกนายวิทย์ด่าและบังคับให้เธอรับงานทั้งหมดที่ผมเล่าไปครับนำไปสู่การขยายผลจับกุมผู้ต้องหาทั้ง2รายในครั้งนี้และช่วยเหลือเยาวชนและเด็กหญิงอายุต่ำกว่า18ไปแล้วบางส่วนนะครับตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายจนถึงที่สุดนะครับอันยังไงฝากน้องๆผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีงานที่ คือดูแล้วไม่น่าไว้วางใจ
ค่ะ
เสี่ยงจะถูกหลอกเนี่ยอย่าเพิ่งตกปากรับคำ
ค่ะและยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นน้องๆเยาวชนด้วยเนี่ยฝากพ่อแม่ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะโอกาสหลอกกันไปแบบนี้เกิดขึ้นง่ายมากๆในปัจจุบันนะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ